วันเดือนปี
Go.
วู้
ตอนนี้
นะรู้ไหม
เธอทำให้เรายิ้มได้แสนดีใจ คุณยายคุณปู่ยังพูดกันไปว่าเธอน่ารักทุกวันไม่ว่าจะทำ
ขอบคุณครับ
One two three
พี่คะพี่คะคิดถึงเราไหมคะทุกครั้งที่เธอสงสัยมักจะพูดว่าอันนี้อะไรใครได้ฟังก็ใจละลายเธอจึงสดใสเธอคือยายน้องกามิน กามินเธอกินมาที่
ท่าซักผ้าท่าซักผ้า
ที่ทำให้หัวใจเราเป็นแรงทุกสิ่ง
มีเก่งมากนะคะ
กามินเธอทำให้เราสบายใจ
จะตั้งการเลยดู
ขอบคุณครับ
เราไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
One two three go
ขอบคุณครับผมครับพี่ฟอยเบอร์
คุณค่ะ
คุณพ่อคุณแม่จะพูดยังดูน่ารัก
ทำให้บ้านนี้มี
เจ้าเจ้า
อยู่จริงนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ฟอยเบอร์ขอบคุณครับ
เธอ
ในในดีจะรอมากในดีจะรอมากเขิน
ทำให้ทุกอย่าง เป็นเรื่องง่ายใช่ไหม
อ่า
พี่คะพี่คะพี่คะคิดถึงกันไหมคะทุกครั้งที่เธอสงสัยจะพูดว่า
Yeah.
อ่ะ
อันนี้อะไร
hand wave hand wave
ใจละลายเธอช่างสดใสเธอคือยายน้องกามิน กามินเราจง 순간이 강하게 뛰게 해 모든 것이 가민 너의 우리를 편안하게 만 들 어 네가 웃을 때마다 우리는 더 이상 없
มั่วๆไปก่อน
ขอบคุณครับ
는
อ่า
어เธอคือคนที่เราเฝ้ารอยิ้มของเธอทำให้ทุกวันพิเศษกว่าเดิมไม่ว่า
เออ
อะไรขอบคุณครับ
ที่ ไม่ใกล้
ในในดีจะรอมากเมื่อกี้
ขอบคุณครับ
ให้เรา
<laughs> พรุ่งนี้โดนแน่พี่โอ
เธอที่ ทำให้หัวใจเราเป็นแรง
สิ่ง
แค่มีเธอทำให้เราสบายใจทุกครั้งที่เธอส่งยิ้มมาให้เราไม่ต้องการอะไรอีกเลย
โย่
ขอบคุณครับทุกคนฮะ challenge
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
challenge นะ challenge
เธอที่มาจริงๆเราจะรักเธออย่างนี้ตลอดไป
ฝนตกเหรอ ฝนตกครับ
ให้สดใส ขอบคุณที่อยู่ตรง
อย่าค้างอีกนะ
ขอบคุณครับ
นี้นะ
พี่ค่ะพี่ค่ะคิดถึงกันไหมคะอันนี้เก่งมากนะคะ
โย่ shake your hand shake your hand shake your hand
สุดยอ ดสุดยอดสุดยอด
어
เก่งมากๆ
잠깐만 잠깐 만
อืม โอเคโอเค
이 노 래 배 우는
เฮ้ยทำไมเต้นแล้วผมรู้สึกหน้ามืดไงไม่รู้
ฉันรู้สึกดีเมื่อได้ฟังเพลงนี้
ขอบคุณครับ
ฉันรู้สึกดีเมื่อได้ฟังเพลงนี้
สา
เย้
ธุ
สาธ
สาธุ thank you
ุ สาธุ
thank you thank you
สาธุ
สาธุเพิ่งเพิ่งสอนน้องไปสาธุ
พี่ พี่โอพี่โออ่ะโอพี่โอพี่โซดารวยรวยมากๆค่ะ
โอ้โอ้โอเคโอเคโอเคร้วยรวยชอบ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 รวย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 น้องจะโดนล้อ
โอ ยสาธุ รวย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 กามินกามินกามินรวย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 
รวย กามินรวยกามินรวยด้วย
คุณค่ะ
เย้
ทุกคนทุกคนทุกอ่ะเดย์เดย์จีเอฟซีเอ่อเอ่อรวยรวยมากๆค่ะ สาธุ